มาผมลุยต่อจากเมื่อกี้เลยฮะ chapter ที่4แล้ว อ้าว พ่อ What is หรือเปล่าวะ ทำไมยืนอย่างนั้นนะ อ้าว เล่นเป็นพ่อ อ้าว ชิบเป่งแล้วมึง เดี๋ยวนะ ลองไปทางที่เราเคยเดินไปดูดิ เล่นเป็นพ่อว่ะ เฮ้ย โอ้เดิน ไอ้เหี้ยมึงไม่วิ่งวะ คราวนี้ไม่มีเสียงน้ำว่ะ ลองเดินไปดูดิ ทาง ขาดเหมือนเดิมว่ะ เดินไปไม่ได้ โอเค งั้นไปทางเดิม โอเค เดินอย่างเดียว สปรินต์ไม่ได้ ไอ้เหี้ย ลูกกูหายไปไหนเนี่ย กูต้องมาตามหาลูกอีกทีนี้ แล้วแม่เด็กไปไหนวะ เดี๋ยวมันคงเฉลยท้ายเกมอะ อะไรกันเนี่ย มาอะไรกันครับเนี่ย เดินเข้าไป ทางที่เคยไปอะ โอเค ไป เลี้ยวออกซ้าย แบบเดิมเลย แบบเดิมเลย อ้าว เฮ้ย ทางตันหมดทุกคน ชิบหายละ โอเค สงสัยจะไปไม่ได้ น่าจะ ทางขวาก็ไม่น่าใช่เนาะ เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนก็ได้ ไม่มีอะไรแน่ นอนอยู่แล้ว โอเค เช็คขวา เช็คขวา ซ้ายตัน เพราะมีรถมาขวางทางไว้ นี่มีอะไร ตู้โทรศัพท์ล้ม เหมือนจะมาถูก โอเค เสียงนี้ มันมาไม่ถูกว่ะ ตู้โทรศัพท์ล้มกับเสาไฟฟ้าล้ม ทำไมกูหลอนวะเนี่ย มีอะไรแปลกๆแถวนี้แน่ๆเลย โอเค เดี๋ยว เลี้ยวกลับไปทางเดิมแป๊บหนึ่ง ไป ทีนี้ก็ เสียงน้ำว่ะ เห็นจะมาถูกนะ เฮ้ย ถูกต้อง อ้าว ลูก ลูกกูอยู่นั่น อ๋อ เดินมาเจอกันใช่ไหม แล้วกูก็ต้องไปทางนี้ พอลูกเดินมาทางนั้น โอเค โอเค ลงได้ไหม เหมือนเห็นเป็นรอยเลือดเลยวะ เฮ้ย ลงได้เหรอ อ้าว ลงได้นี่ อ้าว อ๋อ สีแดงว่ะ เฮ้ย รอยเลือดปะวะ เออ กูว่าใช่อะไรไอ้สัตว์ จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์กูไหมเนี่ย surprise motherfucker เปล่า แล้วยิ่งวิ่งไม่ได้เลยนะไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ ทางข้างหน้าตันงั้นขึ้นเลยแล้วกัน ตันหรือเปล่า เขียนว่าอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อน อ่านไม่ออก ไม่มีอะไรเขียนไว้ โอ้ยเหี้ยร่วง อ๋อ โอเค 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 เดี๋ยว น้ำเป็นสีแดงวะ มันเป็นเลือดหรือเปล่าวะ โอเค ทีนี้กูต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ อ๋อ เราใช้ทางอ้อมนี่เอง อ๋อ ทางนั้นรถมัน ทำไมทางมันเละเทะกว่าเดิมวะ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวดิ สังกะสีอ่ะ ไม่สังกะสีดิ นี่ไง เราต้องไปทางไหนวะ ไปทางนี้ปะ ขึ้นบนนี้ ขึ้นบนนี้ เช็คก่อน เช็คก่อน ไม่แน่ใจว่ะ ทางมันเปลี่ยน ไม่รู้ว่ามาถูกหรือเปล่านะ รอยเท้า โอเค ถูกต้อง ด้วยเหี้ยแม่งสัตว์ ขึ้นไม่ได้ เช็คดูดิ เช็คดูดิ ทางตันว่ะ โอเค งั้นกลับขวาเลย ทางนี้คือทางที่ลูกมา ไม่มีอะไรมาไล่ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว กลับขวา กลับขวา ขวาไป กลับขวาไปทุกคน คิดซะว่าไปเอาจัมป์สแกร์แล้วกัน โอเค มีทางแยกตรงนู้น เดี๋ยวผมไปเช็คทางนี้ก่อน เช็คดูดิมีอะไรบ้างวะอ๋อทางขาด ไปไม่ได้ โอเคแค่นั้นก็พอละ เข้าลูปไม่เข้าหลืบลูปอะไรนะ เข้าหลืบนี่เลย มืดชิบหายเลย ไปไหนอะ เสาไฟ กระตุกโกรธผีปะเนี่ย เออหลอนใช้ได้เว้ยแม่ง ข้างหน้า เป็นแสงสว่าง ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยปลากราฟวะน่ะ ตัวเบลเลอร์เลยเหี้ยแม่ง อะไรอ่ะ เช็คดูดิเช็คก่อนเช็คก่อน โอเคกูชัวร์แล้วไปไม่ได้ เออแม่งทำมาน่ากลัวดีว่ะชอบชอบชอบ เดี๋ยว Little Nightmare แม่งน่ากลัวกว่านี้อีกมั้ง เออนี่จบนี่จบ ถ้าไอ้ปลาในเหี้ยหล่นลงมานี่แล้วมันไล่นี่ คือเหี้ยนะเฮ้ย เออ ยิ่งเดินช้าๆอยู่ด้วย ปลากราฟปลาคราฟสิเออบ้าปลากราฟเหี้ยเลยนะ ปลาคราฟไอ้บ้าเอ้ย โอเค เหมือนจะไปบรรจบกับทางของลูกมั้งนี่ เช็คไหนก่อนดีเอ่ย ลงไหมหรือไปซ้ายก่อนก็ได้เอาซ้ายก่อนซ้ายก่อน โอเคชัวร์ทางขาดไปไม่ได้ ไปทางที่ลูกเคยมา คือขึ้นทางนี้ โอ้โหซับซ้อนจริงๆเว้ย ของพ่อนี่ เตรียมอะไรผมเตรียมอะไรผม เตรียมสะดุ้งได้เลย ไม่มีลูกว่ะ โอเค ถอนหูฟังข้างนึงก่อน มาไอสัตว์กูเตรียมละ เอ้ายังไม่มี What the fuck ไม่มีเฮ้ย โอเคไม่มีก็ไม่เป็นไร กูเกลียดฉากอย่างนี้จริงๆเลย เหมือนจะเป็นทางขึ้นศาลเจ้ามั้งเนี่ย เฮ้ยเขาไม่เรียกศาลเจ้าเลยเขาเรียกวัดนี่คนญี่ปุ่นเขาเรียกวัด วัดหรือศาลเจ้าวะ <laughs> สักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปเดินไปเดินไปเดินไป อะไรกันเนี่ย เฮ้ยอ้าวลูกพ่อมาแล้ว ลูกทำตรงนั้นนะลูกอะไรอ่ะ ตามลูกเลยครับลูกทำเหี้ยอะไรล่ะ ลูกวิ่งหนีกูทำไมเนี่ย ที่พื้นเขียนว่าอะไรวะยังไม่ได้อ่านเลย ลงไปลงไปลงไปตามลูกไป กลายเป็นเกมพ่อตามหาลูกซะแล้วตอนนี้ เก็บไป มีทางแยกว่ะ เอาไปทางขวาก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ได้ค่อยวนกลับมา มันจะไปต่อได้นะ เป็นไร่แล้วเนี่ย ไร่อะไรวะ เอาลูกเจอลูกแล้ว เอาลูกวิ่งหนีกูอีกไอ้เหี้ย อะไร อะไรกันครับเนี่ยลูกหนีกูเฮ้ยอะไรเนี่ย อ้าว อ้าวเฮ้ย What the fuck ฝนตก ฝนตกแล้วไงต่อ อะไรวะ คือ พาร์ท 5เลยโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมไปละ